พบกันอีกแล้วกับ Gan personal care Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเหยียบคลายความตึงของขาหนีบ ทั้งสองข้างพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเหยียบแบบนี้นะคะ เราจะทำการคลายกล้ามเนื้อ ขาด้านนอกด้านในก่อนนะคะ ค่ะคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเหยียบ ก็จะมีความตึงมากนะคะ เหยียบพร้อมกันเลย แล้วก็จะเป็นการเปิดประตูลมนะคะ ก่อนที่เราจะนวดขานะคะ ให้เรายืนนิ่งไว้ 30 วินะคะ แต่ถ้าเป็นเคสผู้ชายก็ทิ้งไว้แช่ไว้ 45 วินะคะ ค่ะ ก็จะเป็นการส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนขาทั้งหมดนะคะ ก่อนที่เราจะทำการนวดท่าพื้นฐานนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆทำช้าๆนะคะ อย่าทำเร็ว ค่อยๆขึ้นทีละขานะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยความตึงคลายความตึงของขาหนีบได้ดีมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคลายกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งนะคะ